วันนี้ราคากลางยางพาราปรับเพิ่มขึ้น สองถึงสาม บาทเลยทีเดียวค่ะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานวันนี้ค่ะ ส่วนยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ แปดสิบสี่ บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ แปดสิบ บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมา สามบาท หกสิบแปด สตางค์ ต่อกิโลกรัมนะคะ ถือว่าปรับเยอะมากๆค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง แปดสิบแปด บาท หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลกรัม เมื่อวานนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า บาท ยี่สิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็ได้ปรับเพิ่มขึ้นมา สองบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลาง ห้าสิบหก บาท แปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับยางทั้ง สี่ ชนิดวันนี้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยค่ะ ส่วนราคารับซื้อยางท้องถิ่นนะคะ ยางชนิดไหนบ้าง ไม่ทราบว่าวันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นไหมคะ ยังไงก็สามารถแจ้งมาได้เช่นเคยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับข้อมูลต้องขอขอบคุณนะคะ จากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ที่ได้มีข้อมูลมาแจ้งให้พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านได้รับทราบค่ะ